บันนี้เป็นครั้งที่28ตรงกับวันที่7ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าพระรสุรชัยยันวิโรจตรงรหัส299ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบ,บูชาในองค์พระคำวัปติเระเจา้าองค์หลวงปูส่สมเด็จรุน่นหลวงปู่บุญเดช หลวงปุตสิลาตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอถทวเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจา้านี้ด้วยเถิดขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรยัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาลให้จิตของข้าพเจา้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายพื่ตมนุ์สืบต่อไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ บทชุมนุมเทวดาสมันตาจักวเรสุอัตตะคชจันตุเทวตาสัทธัมมังมมนิราชัสสาสนันตุสัคขโมคทังสักเทกาเมจารุเปขิลิสิครากเตจันตริเทวิมาเนทีเประเจกขาเมตรวันนาคาเนเคหะวัตพุงหิเคเต ภูมิมาจะยันตุเทวาชรคระวิสเมย์ยขคคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวารวจันังสาทบุเมสุนันตุธรรมสวรรคารอัตยมพัทันตาธรรมสวรรคารอัยมพัทันตาธรรมสวรรคารอัตยมพัทันตา นโมตัตสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสัสสะนโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัติเมสระนังอันยังพุทธโธเมสระนังวรังเอเตนสันจวัตเชนโสธิเมโหตุสัมพทานัติเมสระนังอันยังทมโมเมสระนังวรังเอเตนสันจวัตเชนโสธิเมโหตุสัมพทานัติเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนสันจวัตเชนโหตุเตสียมังคารัง มหาการุณิโกนาโทอัธยาศิปปะปานินางปูเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัา มโพธิมุนตมังเอเตนสันจวัตเชนนามโหุตุสัมภุปัตทวามหาการุณิโกนาโทหิตายสัมภะปานินางปูเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุนตมังเอเตนสันจวัตเชนนามาฮุตุสัมทุปัตทวามหาการุณิโกนาโทสุขายสัมภปานินางปูเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุนตมังเอ เตนะสัมจวัตเชนะมะโหตุสัมคุปปันทวาต่อไปบดมาหาสมริสสุร เอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสังเกสุวิหรติกะเพรรวันทกศักด์มิงมหาวเนมหาตาปิกขุสังเคนสิทธิ์ทิันจักมันเตหิพิกคุสะเตหิสัพเพทวะอรหันเตหิตาจารุกะทาหิเทวตาเยปุอเยนสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัตสัายะภิกขุสังขันจักอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานเทวนังเอตถะทะโหเสอยอยังโคภะคะวาสัต เกศวิหารติกเปีรวันทุกัสส์มิงมหาวเนมหาตาปิขุสังเคนสิทธิ์ปันจัมมันเตหิพิงขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทายจารลกะทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทันสัตนายพิงขุสังคันจะยนุนมามยามปิเยนะภควาเตนุมาสังกะเมยามาอุปสังกะมินตวะพระเขาวตสันติเกปันเกกะคาถาพาสยยามาติอัตโ เทวตาเสยทาปินามาพระวาบริโสสัมมติตังวาพาหังภาษาเรยักภาษาเรตังวาพาหังสัมมิชัยยเอวเมวสุนทาวเสสุเทเวสุอันตริิตาพระขวตโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทังอาปาสิมหาสัมโยปวันัตสมิงเทว กายะสัมมาคตาอาคตมะยิมังธรรมสมยังตักขิตาเยวะอปราจิสังคันติเติอัตคโหปราเทวตาภคะวโตสันติเกยิมังพาทังอาภาสิตาตระพิขโกธรรมาท่างสุจินตังอัตโนะชุกมังกังสุสารเถรเนตานิขัเหตวะอินทริยังิพักขันติปันติตาติ อัตโคปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปรีคังอินทักขีรังโอหัดเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจขุมตาสุตันตาสุตุนาคาติอัตโคปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสิเยเกจิตพุนทังสารนังคาตาเสนาเตขัมิบสันติอภิยะยพูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรศสันติอิติ อัตโคภควาพินภูอามันเตสิเยปุเยนภินทเวทาสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปเิตาโหติตถาคตังทัศนายพิกษังคำจะเยปิเตภินทเวอเฮสุอติมันทานาระหโต ัพุทธาเตสัมปิตภควันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุนเสยทาปิไมยหังเอตารเหเยปิเตผิดขเวประวิสันติอนาคตมันตานังอรหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิตภควันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันนิปเิตาพวิสันติเสยทาปิไม่ยหังเอตริเหจิกขิดสามิพิดขเวเทวกายานางนามานิกิตเตยสามิพิดขเวเทวกายานังนามานิเทศสามิพิดขเวเทวกายานังนามานิตัมสุนาทาธุกก มันสิกโรัิมันนาสิกโรธภาสิสามีติเอวังพันเตติโคเตภิกคูภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตัตโวจา สีโรกับมนุสมียากขัมมาตัดสิตาเยสิตาคือรับรรไปหิตัตาสมยตาปุถุสีหาวสันรินาโรมหังสาสัุโนโอตานสาาวิปสสนานาวิราพิโยปสตะเตยตวาวันนี้แกปริวัตเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสตนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานทพิกวเตจัตตมกรุงสุตวาพุทธัสสะสนนเตสมปตุุหุะนมนุสาทัสนังอเปเกสตมททักพุทธสัอัฏฐสตริสตังเกสหสนนมุษสัมัท อับเปเกนธรรมทัตหุงศาสนาสภาตะอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวักคิตวานาจักขุมาตะโตอามันติเยสัทธาสาวเกสัสนีพระเตเทวกายาภิกตันตาเตหิชานาทพิโกเยโวหังจิติสามิเคเรนุปุพัสโสสัตตหันสาวอยากขับพุนมากะเป็นรัตถวาอิทิมันโตชติมันโตวันวันโตยาสัสนุโมตมานาอภิกามโภิกขุนังสัมิติมัง สาหิวตาอยากขานานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยาสัสนุโมทมานาอภิกามูภิกขุนังสติมุนังสาตากราติสหัสสายอากขานานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยาสัสนุโมทมานาอภิกามูภิกขุนังสติมุนังอิเตเตโสระสหัสสายอากขานานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยาสัสนุโมทมานาอภิกามูภิกขุนังสติมุนังเวสาเมตตาปัสสัตตายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยัสัสนุโมทมานาภภิิกกามขนัง ยิงมันคงคุมเจ้รราชภิโกวิรุษสุเวสนังนิธิโยนังสตาสังยักขานังปิยุประสาสติกุมเิโรราชภิโกโสปาคาสติมนัง ปุริมันใจจิสังราชาตระรถทบภาษาสติคันทภานันทิปติมหาราชาญาติสสโสปุตตาปิตตัสภะโหอินทมานามหัปราอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตญาสสินุโมตมานาภิกามุพิคุนังสติมุนังทักนันใจจิสังราชาพิณุหงมวตภาษาสติทุนพันธานันธิปติมหาราชาญาติสสโสปุตตาปิตตัสภะโหอินทมานามหัปราอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตญาสสินุโมตมานาภิกามุพิคุนังสติมุนัง ปชิม hey, so, ันเตนสามราชาวิรุปโขปะสาตินาคานางอธิปติมหาราชายักรสัจโสปุตตาปีตัสสะพมาหโวอินทมานามหภรราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสรสัจโูมุตโตมานาภิกามภิกขุนังสิรษฐิมุนัง उत्तराधिसंग राजपुत्रो तपसाति यक्कानं अतिपतिमहाराचा यजससिंसो पुतापितसभाभो इन्द्रमानामहप्राइ इति मंतो चित्तिमंतो वनवन्तो यजससिनुमतमाना अभिकामो पितु नंग संतिंगनं परिवर्तितंग तत्तरतो तक्ये विरुधाको पचिमेन्ह विरुधाको कुवेरो उत्तरांधिसंग चतारो तेमहाराचा समंता चतरोंधिसा तरम พิภูจัพภูโตจะสะคันโโนกามรเซธโฉจะกินุมาถูดิมาถูดจัปานาโทโอปมันโยจะเทวาสุโตจะมาตริจัพเจเสโนจะคันทัพโพนาโรราชาชฉโนสโพอาคูปัจจติโคเจวะตินพระรูสุญญาจะสาเอเตเจนเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชภิโมทมานาภิกามรมภิกขุนางสิติตุนังปะท้าภูสาสา นาภาษานาคาวิสาราสหัตจ้กากัมประดาลาอากุปยาคาสหายาเถิยาพุนาตตระตถะจะอากุนาคาจะสจุลเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสิปิจุณังเยนนาคาราเชสหหารังเกิดทิพาทิชาป บักขีวิสุตจักภูเวหายาสาเตวันประสิมตากราสปนาจิตเตเตสัตตมังพยันตานาคาราชานามสีสุปนาโตเข็มมามาสีพุทโทชนะหิอยู่วิจายิปปาวะยันตานาคาสปนากรรมการสุพุทธังชิตตาวรัตเทนาสมุสังอัตราสิตาพัตโรวาสุวัสเตเตอิธิมันโตเจนสโนกาลกังชามาหัสมาอสุราเททานเวคาซาเวปจิตติสุจิตติจตหาราโทนมุจิสหสตัญจกพริปุตานังสัพเทเวโรจนามะกาสัมหิตวาพระเรนเสนังราหุธรรมคำุงสมโยด ธรรมโยธานิทานทันเตพิคุณังสิิฏุมังอาบุตรเทวาปฏิวิเจเตชกวาโยตถาขมุวรุณาวารุณาเทวาโสโมยญาสสาสหามีตากรุณากายิกาอาปุเทวายาสสินุทเสเติทถากายาสพเนะนันตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสินุโมทมาณะภิกามุภิกุนังสิิฏุมังเวทโทเทวาถารีจัสมาจัจจุปเวจามาตันตันสุปนิสาเทวาจัตมคุปราคิตาสุญสุปนิสาเทวา พุทธยัมมาคุปปะระกิตาอะหังคัตานิพะระกิโตวาอะปุโตวรหะควสุนังวสโพเสโทสัโกปคาปริทโตสเตสะเตตกายาสเพนานันตวันิโนอิติมันโตจิตตวันโตวันวันโตยะสาสิโนมทมานาอิกามุภิกขนังสติติมนังาูสพเวชรามสีขารวเกาจรุราชาจมสิาสิโนวรสธมจะอจุตาสะเนชกาจริยุร รุเยระอาคูอาคูกสุวรรสิโนทเสเตทถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิจิมันโตชิติมันโตวันวันโตยะสสิโนมุตมานาอภิกามมุภิกุนังสมิติมนัง สมานามหาสมานามานุสัมมานุสุตมาติทับปตุสิกาอาคุอาคุมโนปตุสิกาทาบคุหรโยเทวายตารโหหิตวาสิโนปารคามห์ปรัคาอาคุเทวายสัสนุะเสตเถถักายาสัพเพนานันตวัริโนอิทิมันโตชุติมันโตวัดวันโตยัสัสนุโมตมานาอภิกามุภิกุนังสติกมนังสุกขกะรุมหาอรุณาอาคุเวกานาสะทหะโอตาไทหะปามโหขาอาคุเทวายจักนาสทามันตาหารักชามิสกาเจยัสโนุธนังญาอาคาปัชุโนุติสาอาภวชติเถเตเถถักายาสัพเพนานันตวร

ภาวธาตติมะเกรังอุทินนาราหาสะวังภักเขโมขตังตรังตะนานาคังตังทังวะสิตาติตังสุขัมมะปรมัตโตจปุตตาติอิธิมันโตสาสนังกุมารโอตโสจะโสปาคาสะติมนังสัทธัมมะโรกานังมหาธัมมาธิติอุปปันโตจุติมันโตวิสมาสาเวจะสัสสโสตเสฐะอิสรรอาปัญเจะสวติโน

นาทับิกบัวเตจะอาทับมะกรุงสุตว่าพุทธศาสนานวิตรักยิบปกาคมุงเนีสังรมปีอิจยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยัญจีตาเะสัจโนโมทันติสาปุเตหิสาวกาเตชนีสุตาติต่อไปบทชุนชัยประกอบกระถา นโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีสิทวะนารายปรเมสวราศิตยิทพรหมจะอินทาจะจตโตโรกาภิรักขักกัสมุนทาปูตาคังคาจะสศพชัยยัปสิทธิพระวันตุเตชัยยกชัยยัทออรณีทออรณีอุทธิอุทธตินาทีนาทีชัยยักชัยยัคังคันนัตตะรณี สัจญาณิราษยญาเสระสุเมรุราชปัตนารชีชัยญาชัยยาคำพิระโสพินาเกณฑทันาคีปิสาจักภูตะการีชัยยาชัยยาทุนิมิตารคีชัยยาชัยญาสินคีสุทธาคานุมุขชาชัยยาชัยญาลุนนุมุขสาษาตราชัยยาชัยญาจำปาทินาคภุรคันทักังชัยยาชัยญาขชักขันตุระพันนาสุกราภูชังคสีหา ภยคธีปาชยชยรุณมุขยาตราชินาเสนาริกุปุนสุนทิรติชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยทอรณิตเรศธาสุขชัยยชยชยทอรณิสานติศัทธาชยชยมังกรารยาภวังเคชัยยชยวรุณยักษ์เคชยชยยราคาเสสุรภูชตเตชาชยชยยพรหม พระคณะชายาชยราชาธิราชชยังชยาชยาปทวิงสัมพังชยาชยอรหันตั้งปัจเจกพุทธสาวกังชยาชยมาฮิสุรักหาโรหะรินทเทวาชยชยพรหมมสุรังโคชยาชยนาโควิรุณหะโกวิรุปตโคจันทิมาระวิอินโธจาเวนณตโยจักุเวโรวรุโนปิจั อาบกีวาโยจาปาชุนนาโหกุมาโรทัตตรัตโกอัตรสชมหาเทวาสิทธิตาปัสอาทโยเอสิโนสาวกาสัมเทชัยยรามมพระวันตุโนชัยยธรรมโมจาสังโคจาทัสปาโรจาชัยยังกังเอเตนะชัยยเตเชนโสที่พระวันตุโนเอเตนะพุทธ เตเชนโฮตุโนชัยยมังคารังชัยโยติพุทธัสสะสิริมาโตอกยังมารัสสะจัปาปิมาโตปราชโยอุงโธสยัมโททิมันเทปโมจิตาชัยยัตถาพรมมัคคนามะเฮสินโนชัยโยติพุทธัสสิริมาโตอะยัง มารัตสัจปาปิมาโตพระาชโยอุงโสยายมโธิมันเทปโมติตาชัยยัตถาอินทคันนาเมฮิสโนัยโยปิพุทธัสสิริมาโตอักยังมารัตสัจปาปิมาโตพระราชโยอุงโสยายมโธิมันเทปโมติตาชัยยัตถาเทวคันนาเมฮิสโนัยโยปิพุทธัสสิริมาโตอักยังมารัตสัจปา ปิมาโตปราชาโยอุงโคสยมโททิมันเทปัโมติตาชอยยตตาสุปันนคคณามมเฮสิโนชชโยปิพุทธัสสิริมาโตอักยังมารัจปะปิมาโตปราชาโยอุงโคสยมโททิมันเทปัโมติตาชอยยตธานะคคคนานมเฮสิโนชะโยปิพุทธัสสิริมาโตอักยังมารัจปะปิมาโตปร ราชโยอุโสยามโธติมันเทปัโมติตาชัยยัตถาสัพรมัคคานาเมฮิสิโนชยันโตโพธิยาบุเรศขยานังนันทิวัตถโนเอวังตกวังวิชโยโหหิชัยันสุชยมังคารอปราชิตปันรังเกศิเสปะทวิโปคารอภิเสกสัมทพุนทานังอักคมปันโตฝักโมทติสุนังผันตังสุดมัง พระรังสุปะพาตังสุหุนที่ตังสุขโนสุมมหุโตจสุย์ทั้งพรงมจาริสุปัทังขิดนงกายกรรมมาวาจามังปัฏังขิดนงปัฏังขิดนงมโนกรรมมาปณิจีเตปัฏังขดนาปัฏังขดนานิกันตะวานรพันตันเท ปังภินเนติอัฏฐรธาสุกิตาวีรุณาพุทธสาสเนอโรคาสุกิตาโมทัสหสัพเพหิงยากะพิสุนันตุโคนโตเยเทวัสมิงธาเนอธิขตาทีชายุกาสัทธาโมตุสุกิตาโหตุสัมพัธารักขันตุสัมพัสันตานังรักขันตุชินาสาสังยากาจิปันธนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธาหยุตตกาเรประวัตสันตุวันสัง วันสาวราหะกาโรคาจุปันทาวาเตสังนิวาเรนตุจสัสพภธากายสุขังจิตตสุขังอาราตุจะทาระหางัง <c oughs> ต่อไปธรรมนิยาม <c oughs> มัสุตังเอวเมสุตังเอกังสัพยังภะคะวาสาวันทิยังวิรติเชตวะเนอานาขปินติกันสาราเมตันตระโคภะคะวะพิงคูอามันเตสิ พิกาวะิพทันเตติเตพิงคูภควโตปันจัดโสสงภควาเอตทโวโจา อุปาทาวาพิงเขเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาจุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธิอภิสมเอติอภิสัมพุทิชินตวาอภิสมเอตว่าอาติคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุนตานิกรโรติสัมเพสังขาราอนิจจ ที่อุปาทาวาพิงขเปตถาคตานังปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุคำมันทิตาธรรมณิยามตาสัพเพสังคาราทงขาตังตถาคโตอภิสัมพุทธจติอภิสัมเมติอภิสัมพุทชินตวาอภิสัม